ขอขอบคุณเจ้าภาพโรงทานที่ 8 น้องน้ำหอมน้องเทวาจิมันพร้อมครอบครัว
สวัสดีครั บ สวัสดีครับพี่น้อง
ขอขอบคุณเจ้าภาพโรงทานที่9น้องลิงลิงน้องพลอยแก้วครับพร้อมครอบครัว
กับผมอ๋อง JO2 Official นะครับ
ขอขอบคุณเจ้าภาพโรงทานที่10 น้องพึ่งน้องแพรน้องลีนา
วันนี้สิพาพี่น้องนะครับมา ทำบุญนะครับ
ขอขอบคุณเจ้าภาพโรงทานที่ 11ร้านขนมจีนแม่
จะพาพี่น้องมาทำบุญ สังฆทาน
จากบ้านหนองตะเชียง
เนาะ
ขอขอบคุณเจ้าภาพโรงทานที่ 12 คุณสมบัติช่างชิด
สังฆทาน วัด ณที่พักสงฆ์ วัดบ้านป่าชาติ
พร้อมกับคุณ
ตำบลศรีสำราญอำเภอวังหิน
มนวิภา หลวงนั่นพี่น้องจากบ้านหนองอีแงว
จังหวัดศรีสะเกษนะครับวันนี้
ขอขอบคุณเจ้าภาพโรงทานที่ 13คณะครูจากโรงเรียน
พาพี่พาน้องนะครับ มา ทำบุญส่วนกับผมนะครับ
ศูนย์เด็กวัดหนองสัง ขอขอบคุณเจ้าภาพโรงทานที่
ทำโรงทานก๋วยเตี๋ยวได้พี่น้อง
14คุณเมแจ่มจรัสสิงห์หลอดพร้อมครอบครัว
วันนี้เฮ็ดโรงทานก๋วยเตี๋ยวนะครับ
ขอขอบคุณเจ้าภาพโรงทานที่ 15 คุณอุทัยศรีพลด้วนพร้อมครอบครัว
เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องนะเบิ่งบรรยากาศนะครับเบิ่งบรรยากาศก่อน
ขอขอบคุณเจ้าภาพโรงทานที่16คุณสมเพียรบุญเลิศพร้อมครอบครัว
บรรยากาศนะครับ
ขอขอบคุณเจ้าภาพโรงทานที่17คุณดารุณีเสวังคุณประวิตร เทพสอนคุณดารุณีการจนะบำรุง คุณสมดี คุณบรรลือยศ
พามาเบิ่งนะครับ
นะครับจากฮ่องกงนะครับเป็นรวมกันมากับหนึ่งโรงทาน
บรรยากาศ ของ โรงทานนะครับ
ขอขอบคุณเจ้าภาพโรงทานที่18คุณกิติพัฒน์ลุงเรืองอำไพของครอบครัวพี่น้องจากโคกสะอาด ขอขอบคุณเจ้าภาพโรงทานที่19เจ้าหน้าที่จากองค์การบริหารส่วนตำบลศรีสำราญ ขอขอบคุณเจ้าภาพโรงทานที่
พี่น้องที่เขามาแล้วนะครับก
20 คุณสุริการจบประเสริฐของครอบครัว
ฝาก
ขอขอบคุณเจ้าภาพโรงทานที่21คุณสรัญพรธรรมโคตร
ทักทายกันแน่เด้อพี่น้องเด้
คุณสายชนเทพกีภูจิ
อ น้องไม้นะครับ เพิ่ง
ขอขอบคุณเจ้าภาพโรงทานที่
จะลองหัดไลฟ์สดนะครับ
22 คุณ ติดตั้งแง่นะครับจากจังหวัดอุบล
น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวครับ
ร่วมบริจาคน้ำดื่ม10ลังนะครับ ขอขอบคุณเจ้าภาพโรงทานที่
อันนี้เบิ่งโดยรวมนะครับภาพ
24 คุณบัวไขจริยาของครอบครัว
ยัง พี่น้อง
ขอขอบคุณเจ้าภาพโรงทานที่25คุณซอยสวัยสิงห์หลอดของครอบครัว
ผู้ที่มีจิตใจศรัทธานะครับยังบ่ทันมานะครับประมาณ 9โมงเช้าเนาะพี่น้อง
รวมทั้งญาติพี่น้อง ขอขอบคุณเจ้าภาพโรงทานที่
เพิ่นจะสิได้มานะครับ ประมาณ9 โมงเช้า
26 คุณสุปานีสกุลแก้ว
ก็จะเริ่มมา
พี่น้องลูกหลานจากบ้านประชาติ ก็อยู่บ้านคนด้วนเนาะกับครอบครัวนะครับ ขอขอบคุณเจ้าภาพโรงทานที่27น้องนิ่งน้องพลอยใสพ่อแก้วขอครอบครัวขอขอบคุณเจ้าภาพโรงทานที่มาแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นอยู่ต่างประเทศนะครับ
นะ พาพี่น้องมา
ขอขอบคุณเจ้าภาพโรงทานที่ 29คุณ
เบิ่งนะครับ รอ
แม่แดงว่าแม่ตายจากบ้านสงำนะครับ
สักครู่นะครับเพราะว่า
ขอขอบคุณเจ้าภาพโรงทานที่
ตอนนี้กำลังช่วงประมาณ
30 คุณรัตนา
น่าจะ8 โมงกว่านะครับ
บุญประสบพี่
ก็
ปีกา ครับสำหรับรายชื่อไผจองมาแล้วตกกะสามารถ
พิธีการก็จะเริ่มอยู่ประมาณสัก 10โมงเช้า10โมงเช้าเนาะพี่น้อง
ถ่วงติงได้นะครับทางเจ้าหน้าที่อาจจะลืมเขียน
10 โมงเช้า เพิ่นจังสิ
หรือว่าพี่น้องท่านใดมีความประสงค์อยากที่แจ้งเป็นเจ้าภาพลงทานในขณะนี้ก็แจ้งได้นะครับ
คณะพระสงฆ์ แล้วก็พระ ภิกษุสงฆ์เพิ่นก็จะมานะครับ
มีสถานที่ให้พี่น้องได้วางสิ่งของ
ก็จะเป็น
เพื่อนำแจกให้กับผู้มาร่วมบุญนะครับในวันนี้
ประเพณีของ ศาสนาพุทธเนาะพี่น้อง
สำหรับผู้ที่จองมาแล้ว
ที่เพิ่น
ก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงทุกๆคณะเจ้าภาพลงทานก็ขอให้พี่น้องเฮาได้
เฮ็ด มาแต่ดั้งเดิมนะครับ
บุญกุศลที่พี่น้องเฮาได้ตั้งใจมาทำบุญเพื่อให้เป็นโรงทานนะครับกับพี่น้องวัดประชาในวันนี้ทุกๆคณะเจ้าภาพ
ก็ มื้อนี้ผมก็ได้บุญ จิตใจศรัทธานะครับจาก คุณแม่น้ำหวานประภัสสรสงสารนะครับ ที่เพิ่นร่วมอนุโมทนาบุญมา แล้วก็ ร้านเจ้าของร้านดาวแก้วเนาะเจ้าของร้านดาวแก้ว
ครับกับมีพี่น้องเข้ามาร่วมบุญอีกนะครับ ก็คือคุณสายันศิริจันทร์
แล้วก็ JM เสี่ยอุนะครับ
ขอบครอบครัว 100 บาท
ก็ แล้วก็ ส่วนรวมหลายๆคนนะครับ
ครับ แจ้งเจ้าภาพลงทานนี้นะครับ
ที่ว่า
เป็นลงทานที่
ได้ สมทบ
31 กับขอขอบคุณ
กัน
เจ้าภาพลงทานที่31นะครับน้องชาย
มา สมทบมา
และน้องกระติกก็คือครอบครัวคุณ
ทำบุญ ทำโรงทานก๋วยเตี๋ยวนะครับ
จิตรากันตรงนะครับคุณสายันสิริจันทร์
ก็ขออ นุโมทนาบุญด้วยเด้อพี่น้องเอ้ย
ขอให้ ทุกๆเจ้าภาพเฮาได้
แล้วก็
บุญกุศลนะครับที่พี่น้องเฮาได้ตั้งใจกันร่วมทำบุญในวันนี้
ขอบคุณสำหรับคุณแม่นะครับแล้วก็พี่เอ็มเสี่ยอุ นะครับร้านดาวแก้วแล้วก็
ช่วงนี้นะครับกับพี่น้อง
แม่น้ำหวาน
เฮาได้ออกมาซอยกันนะครับ
แม่ประภัสสรสงสารนะครับ
เหลืออีกจักหน่อยกับทาง
จากร้านน้ำหวานคาเฟ่เนาะ
พี่น้องสายบุญทุกๆหมู่บ้านก็สิเดินทางเข้ามานะครับกับขอให้พี่น้องเฮาได้มา
ก็
เพื่อร่วมด้วยช่วยกันเนาะ
มา
ขอเชิญนะครับทุกๆท่านนะครับเสร็จจากภารกิจทางในบ้านแล้ว
ทักทายกันนะครับทักทายกันด้วย
ก็ขอให้ออกมาทำที่สงฆ์นะครับในวันนี้
ใครเห็นกะ
อาศัย
ทักทายกันแน่เด้อพี่น้องก็ไลฟ์สด ก็เพิ่งไลฟ์ใหม่นะพี่น้อง ก็ ยังบ่ทันรู้ปานใด เพราะว่า ส่วนมากไลฟ์ตั้งแต่ลงคลิปนะ ก็เพิ่งมา ลองไลฟ์สดเบิ่งนะครับ มื้อนี้ได้มีโอกาสพาพี่น้องมาร่วมทำบุญนะครับ บุญมหาสังฆทาน สำหรับณที่พักสงฆ์ บ้านป่าชาติตำบลศรีสำราญอำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษนะครับพี่น้อง โอ้นมาแล้วสำหรับ
ได้ว่างเลย
อ่ะเนยยกของใส่เพิ่นนะ
ใช้มึงได้ว่างล่ะ
เอาบันไดล่ะ เดี๋ยวนะครับ
เพิ่นว่าเพิ่นมีป้าย
มีป้ายอยู่บ่
เพิ่นว่า
ป้ายฟังหุ่นมั้ง
เป็นทางเข้ามาขอประนามมัตตี
เห็น
ด้วยเมตตาสร้างทานบารมีจึงยกพระนางนี้ให้กล่าวตาม
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวหยุดยุติไลฟ์สดก่อนนะครับ เดี๋ยว
สถานทิ้งทุกอย่างปล่อยวางให้สิ้นไป เป็นนิทานศาสดาสอนไว้สังกบัน